ยืมไปก่อน
จ้า พ่อบ่เปล่านี่แกนี่
นี่เจ้า
เออนี่แค่
สุดยอดครับสวัสดีครับ
นี่
แม่เขาดีเหรอขอน้ำเหรอ อื้อหือ
โบ้เปล่ากันยังยาวไปยังยาว
หวาน หวานขนาด โอ้พอแล้วครับทุกคนวันนี้นี่มาแอลสวนยาลุยนะครับเนาะนี่พอแล้วครับอื้อหือพอแล้วครับบาโอเต็มแพทครับเนาะอันนี้นี่บะเป้ากล้วยโอ้เออนี่ผักละ <laughs> มันก็ <laughs> อ่ะพอแล้วครับ เจ้า บะเป้าจัดเกแล้วแกหานี่ หลายอย่างเลยนะครับเนาะเป็นสวนผสมนะครับอันนี้เป็นเก้ามันนะครับเนาะนี่ อันนี้จะให้เก้ามันนี่โอ้ โอ้ ไก่ไก่ไก่ อุ้ย มีเก้ามันเอาเนี่ยตัว ครับ ไปโอ้บักพร้าวนะครับตอนนี้นะครับเนาะ
มีดมันคมอยู่นะ <laughs> แล้วนี่
ฮะ มียังคมอยู่เหรอ
อันนี้ไข่นี่เก
แกละ
อันนี้ต้นนี่
นี่ต้นนี่อืม
ต้นยังนอก
ต้นติดขัวไฟนี่ โอ้แกแล้วนี่ ดำหมดแล้วนะ
อืม
น้ำนี่ถ้าอย่างมีเนาะ
อุ้ยมีน้อย
มีนิ้วหนึ่ง
เออลองเขาบอก
ไม่กล้าบ่เป้ามาก่อนเนาะ
เอาเหรอรับบทเป็นแม่กาเปล่าละ
<laughs> มาแต่ละ รับบทเป็นแม่กล้าเป้าอะ
โอ้แกแตกอะ โอ้
ปะโถ โอ้ย <laughs> ตายแล้ว
มาเข้าเลย
อ่ะ
โบแกได้
พอกันตัวยกได้แล้วกันโอ้ ไหนแก่แต่ว่า
จอยมาจุก
นี่ปึงกับมันหมอกนะครับเนาะมันแก่ขนาดนี้ละ
โลโอ้เต้น้ำ
โอ้ น้ำเต็มแพทครับ
มันเนาะแกก็
โอ้บ้านหอม
ตอนน้ำหอมเลยก็นี่พอละ
หอม
น้ำ
เพิ่งมาลุยแป้ง
น้ำใสๆอืมหอมครับ
มัน
น้ำหอมขนาดเลย
แก
ปุ้งกะ
อ่ะ
ดูทำไมกิน
มา เอาหลอดเข้าดูดเอา
ตัวนี้ก็แก
อืมแกเหรอ
น้ำมันนะกะล้ำมาเดี๋ยวโบ๊ะเดี๋ยวไปโบ๊ะมา
ต้อง
จะถ้ากินน้ำเดี๋ยวเนาะ
โอ้อันกะ
แต่แม่
อันกะไว้หัน <laughs> เดี๋ยวมัน
หอมใช่หอม
อุ้ย
อืม หวานเนาะ
หวานนะ ขนาดจีนยังหวานเลย มันป้าน้ำหอมแต่
ก็น้ำหอมแซ่บ
น้ำหอมแต่พอเป็นเพาะ
กา
พอกาไว้ พอกาไว้ได้ขาย
เดี๋ยวเอาที่มัน กินนี่ยังอยู่ แต่แกแต่นะ
แก่แต่แก่กูอันน่ะ
แก
ต้องเอาหนุ่มๆเย็น
อืม โอ้
แข็งจดอ่ะ
ท่านก็จะนั่น
ยังโหด
นั่นตรง
เออกับมันไม้นี่มันเอาลองมายา
ลองไหมอ่ะ ป้าตัว <laughs> ได้แล้วครับอ่ะ
อืม
โต
นั่นเนาะ
โคตรคือโคตรแก
แกปะแก
นี่ล้อไม่ลุยกระป๋องก็ร้อนนี่นะมัก
อืมยังคือเลยเนาะ
บ่ต้องจ้อเอาไว้แปะข้างเอา
ของแข็ง
อืม
ไว้เอาไปที่เอาไปบ้านเนี่ย
อันนี้อาจจะมาเดี๋ยวเปิ่นจะลองสักแกนละเดี๋ยว
บออันนี้มันแข็งเออมันแกบ่ต้องเอาไปแกะมันนุ่มๆมันเลย
เออ
อืม
เออบอกว่าจะแก้เนี่ยเนี่ยน้ำมันหวานดิ มาครับ
เพ่เอาเพ่
เดี๋ยวเราจะมาลอง
อันนี้มันจะได้หันไหนเนี่ย
อ่ะ
อืม
มันแก่แล้วมันโบ๊ะนี่แล้ว
เออนี่เนาะอ่อนหน่อยนี่
อืม เออเนาะ รองเท้าอยู่ในรถอยู่
อืม
อืมแกแล้วน้ำหอม
น้ำหวาน
น้ำหวาน
กินเปล่าหวาน เอาล่ะยอมลง
จ้าสะอาดจ้าสะอาดเราได้ชุบเกิบบะหลงฮะ
ลองพอหน่อย
ไอ้ที่มันต้องแกม แก
จะได้ยังวะ
ฮะไอ้นี่ใช่ยังไง
ยืมมาก่อน
อืม เออมาแอวหากา พอมบ่มเป้านี่แกนี่
อ้าว
นี่เจ้า
สุดยอดครับสวัสดีครับ
เออ แค่ นี่
แม่เขาดีเหรอขอน้ำเหรอเพื่อ
ไอ้ดอก
อืม
อืม
อืมลูกสาว เออ
น้ำหม้อๆเลยนะครับเนาะตก
รู้สึกน่ะ
พอแล้วครับหืม
นี่แก
ยกแก้วใส่ก็ได้แล้วแม่อัน
นี่แกไม่เห็นนะ
ไปใส่ก็ นี่พอแล้วครับ
ชิมมึงชิมมึงชิมมึง
จิ้มมัน อือหือ
โบ๊ะเปล่ากันยังยาวไปเงาเงา
หวาน หวานขนาดเหมาะ
เมาะ
สุดยอด เต้าน้ำหอมแต้ๆเนี่ย
ตอนนี้น้ำหอม
ตังไปแล้วมัน อันนี้
นั่นแป้ง
อื้อหือ